มีคอมเมนต์มาเยอะมากครับบอกว่าทำไมพี่ไม่ขาย108รู้ไหมทำไมพี่ไม่ขาย108เพราะว่าพี่อะ ทำทีมอยู่นะทำทีมอยู่นะตอนนี้เลยไม่ได้ขายนะครับผมก็ Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงและร้านนี้ยังสามารถเติมได้ทั้ง UID และ ID Pass และยังมีเกมอื่นอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปทางเพจ Elastic Shop หรือแอดไลน์ Elastic Shop ได้เลยนะครับผมและสามารถเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมการเติมต้องรอคิวสักครู่นะครับและต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไปเติมกันเลยครับผม Let's go ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile นะครับผมไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับการปั้น ID แจกนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะทำเต็มที่ให้ได้ ID นี้ออกเร็วที่สุดนะครับผมโอเคหลังจากที่เรา ไปอยู่ ID หลักมาประมาณ 2-3 วันนะครับผมและวันนี้ผมก็จะกลับมาที่ ID นี้เพื่อจะปั้นให้ถึง110เพื่อจะแจกท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมโอเค ก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ OVR ถึง108นะครับผม108แล้วนะครับว่า จะ110ได้หรือเปล่านะครับอีกแค่2 OVR เท่านั้นนะครับผมจะทำการแจกนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับแจกแค่ในบ้านแดงหรือแอปแดงเท่านั้นนะครับผมในแอป TikTok ไม่ได้แจกนะครับ ก็ถ้าใครอยากร่วมสนุกนะครับผมคอมเมนต์มาคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าถึงนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึงนะฮะก็ จะไปแจก อีกคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะไม่ได้แจกคลิปวิดีโอนี้แจกคลิปวิดีโอหน้านะครับผมโอเคนะครับมาเรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับพูดมากแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรับแรงก่อนเพราะว่ามันเพิ่งรีไปวันพฤหัสใช่ไหม แล้ววันศุกร์ผมก็อัดนะครับผมก็มาลงวันเสาร์นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รับไปครับ รับเรื่อยๆเลยเพราะว่า ถ้าคุณได้ ID นี้ไปนะครับคุณก็จะมีแรงแชมเปี้ยนเล่นด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ 5,000 5,000 เนี่ยผมก็จะมาเปิด แพ็ค105ถึง111ครับ105ถึง111ลุยกันหน่อยแล้วกัน ชุดรวมประจำวัน B ครับ มา แพ็คแรกของวัน จะไปต่อได้หรือเปล่าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลุย ไปครับ โหลดช้าหน่อย ช้าได้ชัวร์ มาเป็น เยอรมันครับโอ้โห กองหลังกูเต็มทีมแล้วมาทำอะไรเยอะแยะวะ เหี้ยแม่งกองหลังทีมผมเยอะมากอะ เหลืออยู่ 2,500 ครับผมมา สักแพ็คหนึ่ง 2,500 ลุยหน่อยครับ คิดว่าแพ็คนี้ ไม่น่าจะวอล์กอะ เหี้ยวอล์กว่ะ วอล์กว่ะเป็นอิตาลีครับ ST ครับ โอ้โห104ตามสเต็ปไอ้เหี้ย ประมาณนี้ โอเคสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับมีคอมเมนต์มาเยอะมากครับบอกว่าทำไมพี่ไม่ขาย108รู้ไหมทำไมพี่ไม่ขาย108เพราะว่าพี่อะ ทำทีมอยู่นะทำทีมอยู่นะตอนนี้เลยไม่ได้ขายนะครับผมก็ทำทีมปั้นทีมอยู่นะครับผมปั้นทีมให้น้องๆแหละให้น้องๆเอาไปตัดสินใจเอาว่าจะขายหรือเล่นต่อนะครับวันนี้ก็จะ ปั้น เขาเนี่ยให้ถึงแดงเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อจะเป็นการตัดสินใจคนที่ได้ ID ไปว่าจะทำยังไงต่อแล้วแต่ผมไม่ขายของน้องอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะเข้าใจพี่ด้วยนะครับผมทำไมผมไม่ขายเนี่ยถ้าเป็น ID หลักเนี่ยกูขายอย่างแน่นอนแหละนะครับ เพราะว่าแต่ว่าตัวนี้เก่งนะ เป็น CM 110ที่เก่งมากCM 108เลย มันเก่งนะจริงๆผมลองเล่นมาหลายตาแล้วเล่นจนขึ้นแชมเปี้ยนอ่ะมันเก่งอ่ะ สุดๆครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่ โอเคต่อไปนะครับผมก็จะทำการแลกต่อเวลาพิเศษ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว 2,500 2,500 นะครับผมก็จะหาเพิ่มอีก 7,000 7,500 นะครับก็จะสามารถเปิดได้1แพ็คก็คือแพ็ค106ถึง109ครับ106ถึง109ผมก็ขอให้มันได้ลุ้นตัวดีๆสักตัวแต่ว่าผมขาดอยู่ตำแหน่งหนึ่งอ่ะก็คือปีกขวาถ้าปีกขวามาเนี่ยทุกอย่างจะง่ายเลย มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า โอเคเปิดรอบไปก่อนนะครับ มาเชียมา มาเชียมาเชียมาเชีย โอเค 10,000แพ็คนี้ไม่ใช่แพ็คนี้ครับ106ถึง109ครับ ไม่สามารถขายได้แน่นอน 100% มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยกเลิกแล้วออกครับ เอาหน่อยต่อเวลาพิเศษ มาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยกเลิก5ครั้งแล้วผมก็จะกดเลยนะ1 2 3 4 5กดเลย ไป และมา CDM ผมมีแล้ว เดลเปียโลเนี่ย ผมมีกักโปอยู่แล้วแบ็คขวาผมมี108 107 107อยู่ ถ้างั้นต้องบาสโตนี่ครับบาสโตนี่เป็น CM 108ใช่ไหมณตอนนี้กองหลังผม106ทั้ง2ตัว ผมเลยเลือกที่จะเอาบาสโตนี่ มาเพิ่มขุมกำลังให้หน่อยแล้วกัน เพื่อจะได้มีกองหลังที่เหนียวหนึบหนึบหนึบนะฮะ โอเคครับบาสโตนี่มาแล้วนะครับผมก็จะเอาเข้าทีมมาดูกันครับว่า OVR จะขึ้น109หรือเปล่านะ มึงว่าขึ้นไหม ทุกคนว่าขึ้นไหม ผมก็ว่า ดูว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง มาลุยครับ100อะไร ยังไม่ขึ้น109ครับ ยังไม่ขึ้น109วันนี้กูจะครบไหมเนี่ย ขอไปเล่นสลาตันก่อนแล้วกันขอไปเล่นสลาตันก่อนตอนนี้นะครับผมก็ได้ มาตรงที่สลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วนะครับผมก็ได้ทำการ ไปเล่นมาแล้วนี่ครับผมไปเล่นมาส่วนหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จะไปรับมัชชิลาโน่นะครับผมเนี่ยผมเคลียร์ทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากรับนะครับ ไอ้วงกลมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมสีแดงเสร็จผมก็จะไปเล่นสีแดงให้หมดนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ก็จะเล่นให้หมด ให้ครบก่อนแล้วก็จะมาเริ่มใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเล่นครบหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะโอเคไหมมึงเข้าใจกูไหมเนี่ย เข้าใจแหละโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวขออนุญาตตีบอกก่อนแล้วกัน มาตัวนี้ครับเอาให้110ไปเลย เอาให้110ก่อน ขึ้น109อย่างวะ อยากขึ้น109แล้ว ผมอัพการตั้งรับนะครับผม โอเค ประมาณนี้โอ้โหยังไม่ขึ้น109เอาอัพหน่อยแล้วกัน ติดไหมวะ ขอให้ติด โอเคครับผมติดเรียบร้อยครับสบายเลยทีนี้111คิดว่า ทีมน่าจะขึ้น109อยู่มั้ง คิดว่าขึ้นนะ ไหนขึ้นไหม โอ้โหไม่ขึ้นครับอยากได้ปีกขวาตอนนี้อยากได้ปีกขวา เราต้องหาครับตอนนี้ สลาตันผมต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนโอเคเสร็จแล้วเลยครับผมก็เคลียร์ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นแผงแดง แมตช์ยากแค่ไหนผมเคลียร์หมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ มาดูสลาตันกันดีกว่าครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมไป โอ้โหมีวิดีโอให้ดูด้วยครับสุดๆๆๆโอเคครับผมมาเราไปรับสลาตันกันดีกว่าครับ สลาตัน ตรงนี้คืออะไรเนี่ยปลดล็อก นี่ได้แล้วครับอันนี้ได้แล้ว โอเคครับไปดูสลาตันกันครับโอ้โหสลาตันอิบราฮิโมวิชนี่ครับผม OVR 107นะครับผมเม็ดแดง ก็ได้เรียนอยู่นะครับแต่ว่า มันคมแต่ว่าช้า แต่ยังไม่ได้ลองอีกร่างหนึ่งนะครับเพราะว่าร่างหนึ่งยังไม่มามันมาแค่ร่างนี้ก่อนนะฮะผม โอเคสลาตันอิบราฮิโมวิชนี่ครับโอ้โห น่าใช้จัด โอเคเดี๋ยวเราเข้าทีมกันก่อนครับ เราจะเอาเข้าทีมนะครับโดยเปลี่ยนแผนซึ่งจะเป็นแผนที่2แผนที่2นี้จะใช้เป็นแผน 4-2-4 ครับ ผมจะใช้เป็นแผน 4-2-4 นะ และจะขึ้นหรือเปล่ารอติดตามครับ ตอนนี้เอานักเตะออกนะครับผม เอาออกแล้วกักโปยืนหน้าคู่ครับและเป็น OVR 109ไปที่เรียบร้อยสวย ต้องอย่างนั้นครับ OVR 109 แล้วครับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผมจะอัพ การยิงนะครับผม ใครที่อยากเพิ่มความเร็วก็อัพความคล่องแคล่วแต่ว่าผมจะอัพเรื่องของการยิงนะฮะ อัพการยิงมา โอเคโหการยิง132สุดว่ะ ยิงแบบระเบิดเติดเทิงไปเลยทีนี้ โอเคครับผมก็จะทำการตีบวกนะครับผมลองดูสิว่าปาตัวนี้จะติดหรือเปล่าตัวเดียวพอ ตัวเดียวพอขอตัวเดียวพอ ติดไหวไหม ไปครับโอ้โหไม่ติดครับ โอเค ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ปาตัวนี้111ปาตัวนี้111ไอสัตว์เหมือนกูใช้2ตัวมีค่าเท่าเดิมอ่ะ เอาจริงๆ แต่อย่างน้อยได้ใช้111อยู่ครับผม ได้การอยู่ ถ้าน้องๆได้ไปครับเอาไปตีเอาแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับ OVR 109ต้องการแค่ ปีกขวาไม่ แต่ผมลืมไปรับตรงนี้ไงลืมไปรับสลาตันไง สลาตันเป็นผู้รักษาประตูไงผมลืมไปรับ ผมลืมได้ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ไปรับเลยครับผมถ้าใครยังไม่รับนะ GK ครับอิบราฮิโมวิชนี่ครับผม เฮีย คิดยังไงเป็นประตู ซึ่งผมไม่สามารถเอาลงทีมนี้ได้นะตอนนี้ผมเลยต้องทำการเอาไปลงอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือแผน 433 Holding ครับซึ่ง 433 Holding เนี่ยก็จะขึ้น109เหมือนกันแล้วก็ 424 ก็ขึ้น109เหมือนกันตอนนี้ ต้องการแค่ปีกขวาเท่านั้นนะครับถ้าปีกขวาก็จะขึ้น110เป็นที่เรียบร้อย เท่าที่ผมวางแผนไว้คร่าวๆนะครับผมโหคลิปหน้าได้แจกชัวร์เอาตรงๆนะคลิปหน้ากูว่ากูได้แจกชัวร์ครับมา ต่อไปก็คือการปั้น อัพเม็ดนักเตะนะครับผมมา ผมเอาช่วยแล้ว ขอแค่ตัวเดียวก็พอ มันจะอะไรขนาดนั้น ตัวเดียวทุกอย่างเลยนะผมจะตัวเดียวทุกอย่างว่าประหยัดมาเชด้วย สวยแตกไปเหี้ย1ตัวละ มา2ตัวละไม่ติด2ตัวแล้วนะ3ตัวแล้วนะไอ้เหี้ยกูหมด3ตัวแล้วนะ4ตัวแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูแค่ขึ้นเม็ด ม่วง กูใช้ทั้งหมด5ตัวขึ้นเม็ดม่วงมึงคิดดู สภาพโหชีวิตอะไรกันขนาดนั้นเหี้ยโอเคพอแล้วแหละขึ้นแค่เม็ดม่วงก็พอแล้วครับ110ตอนนี้ก็ จะทำอะไรดีขอ3ตัว 60% เอาหน่อย เมื่อกี้แตกเยอะละโอเคติดเนี่ยครับผม เสียไป5ตัว ได้เม็ดแดงมาตัวหนึ่งแล้วก็เม็ดม่วงครับ ก็อยู่ในระดับที่ ห่วยแตกนะครับผม <laughs> ในการตีบวกนะ110ไหมยังไม่110ครับ ทำอะไรดีเรา ขออนุญาตไปเล่นแรงให้มันขึ้นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งอย่างก่อนนะ เรียบร้อยครับผมก็ขึ้นแชมเปี้ยนอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือโหมดดวลตัวต่อตัวนั่นเองผมได้ทำการขึ้นแชมเปี้ยนอีกแล้วนะครับผมใครที่ได้ ID นี้ไปมีแชมเปี้ยนติดไม้ติดมือถึง2อย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะ ตัวต่อตัวกับดวลตัวต่อตัวนะครับผมมาดูกันแพ็คนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับสำหรับแพ็คไอเทมแชมเปี้ยนนะครับผม ลุย มาครับ แล้ว โอ้โห CB ครับตัวอะไรวะ108ครับผม108 500M ไม่สามารถขายได้โอเคเอาไปยืนคู่ทางด้านของบัสโตนี่ได้อยู่นะครับผมเอาไปยืนคู่กัน คิดว่า110หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ110ไหม110ไหม เอาเข้าทีมครับยังไม่110ครับ ตีครับตีเม็ดโอเค109ทำอะไรต่อดีครับ ยังไม่110ว่ะทำไงดีวะ109อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตไปหามาเชลโน่หน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคผมได้ทำการซื้อมาค่อนข้างที่จ่ายเยอะนะครับ9ตัวแล้วก็เราจะไปแลก มาเชมาเพื่อจะมาตีบวก มาลุ้นตีบวกกันนะครับ โอเคเราแลกไปเลยครับเอา5ตัวโอเค ไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่า เพื่อทีมเรานะครับผม ไปปลดล็อกไปเลยครับ เพื่อมาเชราโน่นะครับ ต่อไปโอเคเอา เฮ้ย เอาร่างเก่าดีกว่าร่างเก่าเดี๋ยวออกร่างเก่า โอเค ไปเราได้เพิ่มอีก2ตัวนี้ครับผม เรามาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเคโอเค โอ้โหอยากแทนตัวนี้มากเลย หาปีกขวาดีๆใช้อยู่ครับ ติดไหมโอเคติดติดติด คือ 100% นี่หว่ากูลืม อีกตัวหนึ่งตีตัวนี้เลยไหมหรือจะเอาตีตัวไหนวะ เอาไงดีเอาไงดี ตัวนี้ก็ได้ ขอให้ติด ติด ไม่ติดครับ เอาไงดี ยังไงต่อ เอาแล้วครับแต่ว่าผมลืมเหลือบไปเห็นนะครับผมทีมแรกของเรา OVR 110 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจผมสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับ110สำหรับใครที่อยากได้ ID นี้นะครับผม รอ EP หน้าถึงจะสามารถคอมเมนต์ได้นะฮะรอ EP หน้านะ ถึงจะสามารถคอมเมนต์ ในโพสต์นั้นได้รอก่อนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าเพิ่งคอมเมนต์ว่า อยากได้อยากได้อย่าเพิ่งนะครับผมรอ ติดตามชมคลิปวิดีโอหน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ